สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะวันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Ripper แล้วนะแล้วก็ ปัญหาใหญ่ครับ Ripper วันนี้ผมจะเล่นอะไรดีฮะ คือว่า Ripper เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเล่นยากมากๆนะ ยากจริงๆนะ มันไม่ใช่แค่ยากธรรมดายากยาก <laughs> สำหรับผมนะมันคืออาชีพหนึ่งที่เล่นยากมากๆฮะโอเค ไปกันต่อฮะเพราะว่าอะไร คือธรรมชาติของ Ripper เนี่ยจะเป็นพวกประเภทแบบ damage ปลายเกม ปลายเกมแบบปลายมากๆเลยอะถ้าสมมุติเขาไม่ถึกไม่ทนเนี่ยเขายืนไม่ได้ฮะ แล้วยืนไม่ได้แล้วมันสู้อาชีพอื่นไม่ได้แล้วเพราะอาชีพอื่นเนี่ยเขาจะค่อยแบบ damage เขาแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมองไปที่ อาจจะเป็นสายดูดเลือดหรืออะไรดี โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อาจจะเป็นสายดูดเลือดแทนนะ อาจจะเป็นสายดูดเลือดแทนแต่ต้องดูด้วยว่าของของเราเนี่ยมันพอไหมหรือไหวไหมฮะ เป็น2มานาทิชแล้วก็1 1ชื่ออะไรนะ Magic Torch ใช่ไหมเหมือนผมจะเคยเล่นแหละเหมือนผมจะเคยเล่นแต่มันน่าสนใจตรงนี้ อันนี้มาแล้วก็อันนี้มาครับ reroll 1ที ถ่านมาแล้วใช่ไหมถ่านมาแล้วครับปุ๊บล็อกอันนี้ไว้อันนี้ก้อนหินก้อนหินไม่เอานะครับวันนี้ผมจะไม่หยิบก้อนหินนะ เพราะว่า <laughs> ผมเบื่อโกเลมแล้วฮะผมเบื่อโกเลมแล้วส่วนอันนี้เดี๋ยวผมเอามาวางไว้ตรง นี้ตรงนี้นี้วางนี้วางนี้ อันนี้ล็อกไว้ก่อนครับจนกว่าจะเจอบลูเบอรี่ฮะเพราะผมจะมารวมกับบลูเบอรี่นะ ทำไมวันนี้ผมถึงจะไม่หยิบก้อนหินเพราะว่าถ้าหยิบก้อนหินแสดงว่าผมจะต้องไปทางโกเลมใช่ไหม และถ้าจะเล่นโกเลมมันก็ต้องมีอะไรมีโทเทมด้วยฮะซึ่งเราเล่นโทเทมมาหลายวันแล้วครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะหักดิบกัน เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า damage มันแรงมากๆ <laughs> damage มันแรงมาก แต่พูดก็พูดเถอะมันก็ดูไม่ค่อยจะเหมาะกับ Ripper เท่าไหร่นะฮะอันนี้ เรื่องนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองสุ่มอันนี้ดูป๊บ ได้โล่ฮะ ได้โล่โล่ก็โล่ฮะโล่ก็โล่ครับ reroll 1ทีมีไม่มี <laughs> มีแค่นี้เองเหรอ เขาบอกสตาร์ทเกมได้โล่20หน่วยฮะ20หน่วย แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโล่เกิน50จะได้1 Empower คือ คุณสมบัติมัน เอาแค่20ก็พอแล้วฮะ ไปตรงข้ามมีค้อนนะ เขามีค้อนนะแต่ น่าจะสู้เราไม่ได้ น่าจะสู้เราไม่ได้ เพราะเขาติดพิษได้เยอะกว่าด้วยนะ น่าเกลียดจัง ขอเขามียาพิษ มียาพิษ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งฮะ รีโหลดหนึ่งที เอ้ย อันนี้ก็มาแล้วครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ถ้าสมมุติผมเล่นมันก็จะผิดคำพูดใช่ไหม ใช่ จะผิดคำพูดฮะ <laughs> คือคนดูนี่งงเลย เฮ้ย พี่พูดอะไรวะ <laughs> พูดอะไร คือพอผมเห็น mana orb เนี่ย รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ เห็นเส้นสีฟ้าไหม คือผมกะจะรวมเป็น Magic Staff ครับ แต่ทีเนี้ยวันนี้ผมจะเล่น2 Mana Trish คู่กับ Magic Torch ฮะ ซึ่งอันนี้เป็น test ที่สร้าง test ที่สร้างแล้วกันเนาะ test ที่สร้าง ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหน ไม่รู้จะไหวไหมนะ แต่ที่รู้ผมลืมซื้อดาบไม้ชัวร์ๆฮะ <laughs> เนี้ยเลย ลืมซื้อดาบไม้ฮะ เพราะเมื่อกี้ผมพูดถึงโทเทมใช่ปะ ก็เลยไม่ซื้อดาบไม้มาซะงั้น เดี๋ยวต้องหาดาบไม้อีกครับ เพื่ออะไร เพื่อมารวมเป็น torch เพื่อมารวมเป็น Magic Torch อีกทีนึง อ่ะ ฝ่ายตรงข้ามมีเลือดมากกว่าเราอยู่ 24 หน่วยครับ ถือว่าเยอะมากนะ เยอะมากครับ แล้วก็เราก็เสียเปรียบเลยด้วย เพราะว่าอาวุธเราเนี่ย เบากว่าเขาฮะ เบากว่าเขาเยอะมากๆ เฮ้ย ของดี ของดี เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 8 บาท อันนี้ซื้อนี้มาฮะ ซื้อนี้มา เอ้ย ของดี ของดี ตัวนี้ ผมต้องเล่นโอ่งฮะ ต้องเล่นสายโอ่งแน่ๆ ต้องเล่นสายโอ่งแน่ๆ ถ้าสมมุติผมเล่นสายโอ่ง ผมไม่จำเป็นต้องมีมานาทิส2อัน ไม่จำเป็นต้องมีมานาทิส2อัน ผมต้องเปลี่ยนสายเล่นแล้วฮะ ต้องเปลี่ยนสายเล่นแล้ว เพราะว่าการที่มีโอ่ง ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีโอ่งนะ คือเจ้าคุกกี้เนี่ย เขาบอกว่าทุกๆ3วินาทีเนี่ย เขาจะใช้1ค่ารัก 1 heat แล้วก็1 mana ใช่ไหมในการเพิ่ม1 empower 2 regen แล้วก็20 max เลือดนะครับ 20 max เลือด แล้วก็ได้ regen ด้วย เพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็นโอ่ง เพราะว่าโอ่งเนี่ยเป็นไอเทมเดียวที่จะสามารถสร้าง heat ให้กับริปเปอร์ได้นะฮะ เป็นไอเทมเดียวนะตอนนี้นะ ที่ถ้าสมมุติไม่รวมแบบถ่านจุดไฟอะ่ะ แล้วก็ตะเกียงน้ำมัน ตะเกียงน้ำมันเป็นไอเทมมาตรฐาน แต่มันให้แค่5 heat แล้วเขามี mana ด้วย มี mana ด้วย แล้วก็ประเด็นเรื่องของเรื่องคือเราจะต้องหาค่ารักให้ได้ฮะ พอหาค่ารักให้ได้ปุ๊บ ก็เราจะหาค่ารักจากไหนตอนนี้ปัญหานะ เราต้องหาบลูเบอรี่ฮะบลูเบอรี่มี10 มี10 mana จะได้1ค่ารักฮะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ พูดอะไรวะเนี่ย เราจะได้1คุกกี้เราจะทำงานนะครับ คุกกี้เราจะทำงาน แล้วทีนี้พอมันกลายเป็นสายโอ่งซึ่งมี mana ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสายที่เราจะเล่นจะต้องไม่ใช่สายดูดเลือดแล้วใช่ไหม มันจะกลายเป็นสายโอ่ง ซึ่งสายโอ่งเนี่ยมันจะ support อยู่ไม่กี่ไอเทมครับ อย่างเช่น1 Magic Staff ไม่ใช่ Magic Staff อยู่นี่ อันนี้เป็น Serpent แล้วก็ Unhealing ครับ ซึ่งผมมองไว้ว่าเล่น Unhealing ดีกว่า น่าจะมันนะ น่าจะมัน เพราะฉะนั้นอันนี้ผมรวมกับไม้กวาดไปเลย แล้วก็อันนี้วางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้ ได้ไหม อันนี้วางไว้ตรงนี้ หรือว่าวางไว้ตรงนี้ นี้ นี้ 1 2 3 1 2 3 วางไว้ท่านี้ฮะ โอเค ส่วนไอ้ mana potion เป็นหมันครับ ไปกันต่อฮะ เป็นหมันเพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อจากนี้ไปเราจะไม่เล่น damage แล้วนะ ไม่เล่น damage ครับ เพราะว่าถ้าสมมุติมันรวมเป็น Unhealing แล้วเนี่ย มันจะเน้นเรื่องการ heal แทนนะ ส่วนตอนนี้ใช้อะไรอยู่ <laughs> ใช้เพิ่ม max เลือด 40 หน่วยฮะ ใช้ไปก่อน max เพิ่ม max เลือด โอเค น่าจะชนะนะ น่าจะชนะ ไปตรงข้ามเนี่ย เห็นไหม เขามีค่า luck ให้ด้วย ได้ luck มาจากไหน อ๋อ ได้ luck จากตาใบไม้ เนี่ย ถ้ามีตาใบไม้เราก็หายห่วงฮะ แต่นี้เขามีตาใบไม้แล้วเพิ่มค่าคริให้อ่ะ <laughs> ขี้โกงอ่ะ นี่มีเมนอันนี้แล้ว แล้วก็ reroll 1ที เอานี้มา reroll 1ที มีนู่นนี่นั่น อันนี้ลบ reroll 1ที มีอยู่ 4 บาท ขออีกทีสิ นี่ไงบลูเบอรี่ฮะ บลูเบอรี่ แล้วก็อันนี้จำเป็นไหม ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น โอเค อันนี้วาง <laughs> เหลือกินเหลือใช้ฮะ ตอนนี้ช่องผมเหลือกินเหลือใช้มาก อันนี้วางไว้ตรงนี้ วางไว้นี่ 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 ได้ไหม โอเค วางไว้ท่านี้ฮะ แล้วก็ <laughs> ช่องเหลือ <laughs> ช่องเหลือ ถ้างั้นผมวางท่านี้ อันนี้วางตรงนี้ อ่ะ ช่องเหลือก็แบ่งปันฮะ <laughs> ช่องเหลือแบ่งปัน <laughs> นี่วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เฮ้ย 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 เรามีคุกกี้เนี่ย เรามีโอกาสชนะสูงมากครับ น่าจะเกิน 10 เวฟได้แน่ๆครับ สำหรับเกมนี้นะ ตี ตอนนี้เรามีมานาทีละ1หยด 1หยด <laughs> 3หยดปุ๊บตี <laughs> damage เท่าไหร่เนี่ย 12 12 ฝ่ายตรงข้าม เขาโจมตีเร็วนะ เพราะเขามีถุงมือหนามครับ เขาโจมตีเร็วกว่านะ แต่โชคดีที่เรามีพิษไง โอ่งมา แล้วก็เอาช่องมา แล้วก็คาลุย คาลุยมี นี่คาลุยมาฮะ คาลุยมาปุ๊บ reroll 1ที เอาอันนี้มาอีกครับ reroll 1ทีมีอะไรอีก ไม่มีแล้วฮะ ไม่มีแล้วครับ โอเค เราจัดของกันฮะ อะไรเนี่ย <laughs> คาลุย ทำไมเอาคาลุยมา คาลุยเป็น item หนึ่งที่สามารถที่จะเพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มสิ ต้องบอกว่า สร้างค่าลักให้ได้นะ เฮ้ย เรามีกระเป๋าตั้ง5ลูก 5ลูกเลยเหรอ <laughs> มีกระเป๋าตั้ง5ใบเลยเหรอ มันเหลือกินเหลือใช้ขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ปึ๊บ ไม่ใช่อะไรนะ คือช่องมันไม่ออกไง ได้ไหม คลุย ได้ส่วนใหญ่นะ โอเค ไปกันต่อฮะ ดูซิเนี่ย ว่าสมมติ ถ้าของแค่เนี้ยเราจะไหวไหมนะ ผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับ น่าจะไหว ตีเอ้ย มันจะไม่ไหวเอาเนี่ย ตี มานะ โอเค เรามีค่ารักมาแล้วครับ ตี ตี เฮ้ย ได้อยู่ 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 ถึงจะไม่เร็วมาก แต่ก็ได้อยู่ฮะ เอานี้มาวางตรงนี้ เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางล็อกไว้ แล้วก็ ต้องใช้ อันนี้ต้องใช้ครับ รีโหลด1ที อีก1ที โอเค ไปกันต่อฮะ ไปตรงข้าม โอ้โห แซ่ลบบัฟผม แซ่ลบบัฟฮะ แซ่ลบบัฟ ตี ตี เรามีค่ารักมาแล้ว ตี ตี โอเค เราฮิวมา คุกกี้ คุกกี้รัน คุกกี้รัน ตี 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 มีค่ารักออกมาปุ๊บ เด้งขึ้นมา บึ้ง <laughs> เฮ้ย เราโดนขี้ฮะ เราโดนขี้ ตี รีบตี รีบตี ขออีกที <laughs> ดีนะ ยังดีนะ ยังดีนะ โอเค อันนี้มา1แล้วก็ อันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ กล้วยวางไว้ท่านี้ฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ได้อยู่ฮะ เพิ่มช่องในการ trigger เพิ่มไหม ไม่เห็นเพิ่มเลย ไม่เห็นจะเพิ่มเลยฮะ เอาชุดเกราะเหรอ อยากได้อยู่นะ ชุดเกราะ อยากได้ครับ อยากได้ เอานี้วางไว้ท่านี้ ได้3ช่องนะฮะ ได้3ช่อง โอเค ไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามมีขวาน ขวานทั่งฮะ ขวานทั่ง damage 22 สตาร์ทมาก็ damage 22 แล้วอะ damage 22 ปุ๊บ ตี ตี เรามีค่า heat ออกมาแล้ว มาหน้า ปุ๊บ คุกกี้ฮิวขึ้นมาฮะ คุกกี้ฮิวขึ้นมา คุกกี้ฮิวขึ้นมา ขออีก ขออีก damage ไม่พอ ไม่ใช่ เราฮิวได้ไม่พอฮะ เอานี้มา อันนี้มาครับ reload 1ที นี่มาแล้วครับ ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ เดี๋ยวเราเอามา วางตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนปุ๊บ ขยับอันนี้วางนี่ แล้วก็ ตะเกียง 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 มันต้องวางท่านี้ด้วยเหรอ วางท่านี้ฮะ อันนี้วางตรงนี้ นี่วางตรงนี้ นี่วางไหนเนี่ย อันนี้2 อันนี้1 อันนี้2 เดี๋ยวอันนี้สลับ <laughs> โอเค โอเค ไปกันต่อครับ ได้แล้วคาถา healing ครับ wave ต่อไปได้แน่ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีค้อนนะ มีค้อนแล้วก็ไอชุดดูดเลือดด้วยฮะ ชุดดูดเลือด เปลี่ยนเลือดให้เป็นชุดเกราะครับ ตี ตี แต่นี้เราต้องเร่งนะ เราต้องฮิวให้ไวฮะ ฮิวให้ไว สร้าง heat ขึ้นมา แต่เราสุ่ม heat ไม่ค่อยได้นะฮะ ตี ตี ขออีกทีทำไมเราติดพิษแรงจัง <laughs> ติดพิษตั้ง 44เนี่ย ขนาดแค่แบบว่ามีดแค่2อันอ่ะ แล้วตัวติดพิษตั้ง 44 อ่ะ ได้คาถามาแล้วฮะ ได้คาถามาแล้ว ปุ๊บ นี้วางนี่ฮะ นี้วางนี่ได้ฐาน <laughs> ฐานวางไม่ได้ ฐานวางไม่ได้ฮะ รีโหลดหนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ อันนี้วางไว้นี่ มีอยู่5บาท ขายนี้ปุ๊บ ลองสุ่มอันนี้ดูอัน ปุ๊บ เฮ้ย ได้ตาอาหาร เฮ้ย อย่างเจ๋ง เจ๋งมากฮะ วางตรงนี้ครับ ได้ทุกอัน ได้ทุกอันครับ ไปกันต่อฮะ ได้ทุกอันเลย ฝ่ายตรงข้ามเล่นแส้เล่นเซอร์เฟนนะ เขามี stamina พอเหรอ มีกล้วยลูกเดียวเองอะ เขามีพอไหม คิดว่ามีพอไหม ปึ๊บ คุกกี้ครับ คุกกี้ คุกกี้เด้งขึ้นมา คุกกี้เด้งขึ้นมา แล้วก็ไอ้ตะเกียงผม <laughs> ตะเกียงผมเป็นหมันแล้วฮะ เดี๋ยวผมขายทิ้งแล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ 35 โอ้โห แรงจัด แรงฮะ อันนี้ ขายตะเกียง ซื้ออันนี้มาครับ วางนี้ไว้ แล้วก็ อันนี้ผมยังจำเป็นไหมเนี่ย วางไว้ก่อน <laughs> วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน ฮะ เดี๋ยวผมขยับ 1ช่อง แล้วก็อันนี้ขึ้นมาวางตรงนี้ อันนี้วางนี่ครับ นี่ แล้วก็ เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าฮะ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ ได้ เพราะว่ามันสามารถเร่งความเร็วได้เนาะ อันนี้วางตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ไอ้เจ้านี่ อันนี้วางท่านี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องการที่จะเพิ่มแม็กเลือดนะครับ เจ้าตัว Storm Mana Potion เนี่ยสามารถเพิ่ม max เลือดให้ได้ 20 หน่วยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมให้มันได้จำนวนเยอะๆไว้ยิ่งดี โอเค อยากได้ชุดอะ <laughs> ไปกันต่อฮะ อยากได้ชุดก่อนแล้วอะ ตอนนี้เรามีมงกุฎแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะทำให้ตัวเองเป็นอมตะได้พักหนึ่งอะ พักหนึ่งฝ่ายตรงข้ามมีมังกรมาฮะ สร้างคารักมาปุ๊บ เป็นอมตะแล้วครับ เป็นอมตะเราฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา damage heal เนี่ย 14เหรอ 14นะ บวก heal heal ขึ้นมา heal ขึ้นมา damage มัน 14 ไหนไม่เห็นมี damage เลย ปุ๊บ เขามีแต่บวกนี่เหรอ damage heal เรา14เหรอไหนดูซิ14 regen คอดอโอ่งฮะ สร้าง damage จากโอ่ง pineapple unhealing damage 8จริงดิ เดี๋ยวนะคาถาผม damage แค่8เองเหรอ heal 20เดี๋ยวนะมันต้องมีข้อ heal 20ทำไม damage เหลือ8นี่เหรอ regen น้อยลง 30% ฮะ 30% ของ20 3 2 6ก็แค่6หน่วยปะ3 2 6 6หน่วย น่าจะ6หน่วยมันก็ต้องเหลือ14นี่ไง damage 14ใช่ไหม unhealing ของผมเหลือ damage แค่8หน่วยเองฮะ ทำไมมันเหลือ8อ่ะโอเค มาลุ้นต่อฮะลุ้นต่อเลยลุ้นต่อเลยผมคิดว่าน่าจะรอดนะ ปึ๊บเฮ้ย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  เขามีการเด้งเลือดออกมาอีกนะ เด้งเลือดออกมาอีกฮะ อันนี้เขาบอกว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีเลือดลงเหลือ 50% เขาจะสร้าง damage ของ debuff ให้ฮะซึ่งเราไม่มี debuff นะ ไม่มี debuff ครับ reroll 1ที มีสับปะรดฮะมีพริก ล็อกไว้ฮะล็อกไว้ ล็อกไว้อันนี้ ซื้อพริกมาฮะ ซื้อพริกมาแล้วก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยว จัดของใหม่แล้วกันนะ วางไว้ท่านี้ครับโอเคไปกันต่อฮะ ไปกันต่อเรามีมงกุฎเรามี คุกกี้ฮะเรามีคุกกี้สบายแฮฮะตอนนี้สบายแฮตอนนี้เราเปิดอมตะแล้วครับเปิดอมตะปุ๊บคุกกี้เริ่มฮิวฮะ คุกกี้เริ่มฮิว20บวก20เราก็โดนไป20ครับยิ่งฮิว ฮิวยิ่งแรงเขาโดนยิ่งแรงฮะตี 3 7ดีนะเราไม่มีชีตเราสุ่มชีตมาก็ได้นี่ เดี๋ยวเราสุ่มชีตใหม่ฮะดูว่าเกมหน้าเราโหเขาคีก็แรงฮะคีตั้ง56ตี คริ70กว่าแต่ไม่ชนะเรานี่เขาจะเจ็บใจไหมเนี่ย ฮะ เจ็บใจปะ <laughs> reload อันนี้กัน stun 15 reload 1ที มีช่องเอาวางไว้ตรงนี้อันนี้มา1เอ้ยชีตมาฮะ ชีตมาชีตมา ขายอันนี้ครับซื้อชีต <laughs> ซื้อชีตฮะอันนี้วาง อันนี้วางนี่ชีตวางนี่ฮะแล้วก็อันนี้ขายไปแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็สับปะรดอีกลูกหนึ่งสับปะรดอีกลูกหนึ่งอันนี้วางไว้ตรงนี้ ได้แค่2อ่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ฮะโอเคไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม อุ้ย ของ Holy เขาเต็มตัวเลยฮะ ดาบลุง ดาบลุงฮะ ดาบลุงปุ๊บ เดี๋ยวดูซิคุณสมบัติเขาตอนนี้ เขาบอกว่ามี Magic Attack Speed เพิ่ม 8 แล้วก็มี Vampire Lifesteal เพิ่ม 15 มี Holy ทำให้เพิ่ม damage เนี่ย 0.3 ก็ 33 เป็น 9 เป็น 0.9 นะฮะ แล้วก็ Dark เพิ่ม debuff ให้เราด้วยนะครับ ประมาณ 30% ใช่ไหมผมเขาน่าจะคิดงี้ แล้วเขามีคุกกี้ด้วยฮะ แล้วเขามีคอนเทนเนอร์ด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีเลือดมากกว่าเราฮะ แล้วเป็น Reaper ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเขามีเกราะด้วยอ่ะเขามีเกราะด้วยนั้นตอนนี้เร่งแล้วฮะ เร่งเขามีคุกกี้ แต่เรามีชีสไง เรามีชีสฮะ ตอนนี้เลือดเราแซงแล้วครับตี แต่เรามี heat ไง เพราะฉะนั้นเราตีเร็วกว่าครับตี ตี ตีตอนนี้เลือด400กว่าแล้วตี ตอนนี้เรามี heat ไง ตี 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 ตีอีก โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย ได้อยู่ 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 Hard Container มีแต่ของราคาแพงครับตอนนี้ ของราคาแพงมากฮะ อันนี้ผมไม่เอาแล้ว ถ้าสมมุติผมซื้ออันนี้สับปะรดเราจะไม่ได้ฮะ แล้วอันนี้มันดียังไง เพิ่ม max เลือด 90 หน่วย แต่ผมไม่เอาดีกว่าฮะ ปุ๊บ อันนี้มา หยิบสับปะรดได้สับปะรด <laughs> หยิบแครอท <laughs> เฮ้ย ยังไงวะ เดี๋ยวนะ ผมหยิบสับปะรดได้2อันนะ เดี๋ยวผมจะไปวางไว้ไหนเนี่ย หยิบสับปะรดได้สับปะรดนะ วางครับ วางคู่กันตรงนี้ โอ่งตรงนี้ ถ้าวางตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันจะกลายเป็นยังไงสิ อันนี้วางตรงนี้ อ่ะ นี้วางนี่หนึ่ง วางตรงนี้ นี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ นี้วางตรงนี้ อ่ะ น่าจะประมาณนี้ครับ มันจำเป็นนะฮะ มันจำเป็นที่ต้องค่อมไว้นะฮะ เพราะว่าการที่มีการมีดาว มีติดดาวเนี่ย มันจะทำให้เขา trigger ไวขึ้นครับ จุดละ 10% เลยนะ เพราะฉะนั้นต้องค่อมกันไว้ครับ ของอย่างเดียวกัน วางใกล้กันแล้วจะไม่เพิ่มความเร็วให้นะฮะ ตี โอเค เราเปิดอมตะนะฮะ เราโดนค้อนนะ โดนค้อนแล้วเราลบ buff เอ้ย เขาลบ buff เราด้วยนะ เขาลบ buff ด้วย แต่ทีนี้เขาไม่มี stamina ฮะ ไม่มี stamina เราคี50มาแล้วครับ เปิดอมตะมาแล้ว ครั้งที่เท่าไหร่ มีครั้งเดียวด้วย ตี เราโดนคีฮะ เราฮิว ตี เราโดนตี <laughs> เขาโดนตี ตีมาตอนนี้เลือดเรา580แล้วฮะ ตี เรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้เรามีหนาม โดนคี60แล้วเหมือนกัน หูย อ่ะ 650 ตี หูย เขาก็บวกเลือดมาเหมือนกัน ครี83 82 อย่างแรงอ่ะ เขาครีแรงมาก เอ้ย อันนี้ต้องวางตรงนี้ฮะ วางตรงนี้แล้วก็ โอเควางดิปุ๊บได้อะไรอะ เพิ่มความเร็วในการ trigger เพิ่มความเร็วในการ trigger ก็อ่ะเอามาใส่ขลุ่ยก็ได้ฮะแล้วก็ reroll 1ทีมีอะไรขออีกทีนึง เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ครับ ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อฮะตามจริงช่องเรามันก็เหลือนะแต่ชุดเกราะผมก็ไม่ได้ซื้อสักทีฮะ โอ้ยเดี๋ยว คิดว่าใครจะชนะ ผมคิดว่าตัวผมอะชนะ แต่สายไพ่ที่มีขนาดเนี้ยผม ไม่รู้เลย เอาเป็นว่าผมขอเร่งความเร็ว ประมาณนี้แล้วกัน ผมอยากเห็นนะว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ return มาปุ๊บ ฮิวขึ้นมา เรา <laughs> ฮิวตัวเองโดนไปแล้ว40ฮะ เปิดปุ๊บ ตึ๊ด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 สร้างโล่ขึ้นมามีมังกรไฟขึ้นมาเราฮิว <laughs> เราฮิว เขามีคาถาด้วยนะ ไอตัวเนี้ยมันบอก reflect 3 debuff ฮะแต่ทีนี้เราไม่มี debuff ไงเอ้ยมีพิษฮะ มีการสะท้อน debuff แล้วก็มีมังกร โหแล้วสร้างเกาะออกมาเรื่อยๆเลยฮะสร้างเกาะมาเป็นร้อยเลย เฮ้ยสร้างเกราะมาเยอะมากครับเสร็จปิดด้วยมังกรไฟฮะแต่เรา buff เต็มไปหมดเลยฮะ ตี เปิดมาตรงนี้แล้วฮะมังกรไฟ มังกรไฟขึ้นมามังกรไฟ3ใบฮะ เลือดเราหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งฮะแต่ก็ยังมากกว่าเขาอยู่ดีครับมังกรไฟ4โจรโจ๊กเกอร์อีก แต่โล่เขาเยอะมากฮะเปิดปุ๊บใบสุดท้ายแล้วแต่ buff เราเต็มเลยฮะ buff เราเต็มเลย buff เราเต็มเลย ปึ๊บ แต่ตอนนี้สูสีแล้วฮะสูสีสูสีอะไรล่ะ <laughs> สูสีอะไรล่ะตี ตี ตี ผมมองว่าถ้าเป็นช่วงเวลาปกติผมน่าจะแพ้นะ เวลาปกติก็คือไม่มีคุกกี้ไม่มีชีสแล้วก็ไม่มีโอ่งแล้วก็ไม่มี healing อะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าผมน่าจะแพ้นะ ดูสิดูเขาเปิดมาแต่ละอย่าง เนี่ยเจอมังกร มังกรพวกเนี้ยรู้สึกว่ามันจะทบ เปิดทบกันนะเพราะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเขาบวกโล่มา70กว่าเลยนะฮะ น่าจะแบบเปิดทบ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 กันขึ้นมาแบบคล้ายๆ ขวดคูณ2คูณ2คูณ2มาเรื่อยๆฮะ โอเค น่าจะเป็น wave สุดท้ายแล้วอะ wave สุดท้ายสุดท้ายเอาไงดี อ่ะหยิบอันนี้มาปุ๊บหยิบกล้วยมาได้ชีสมาหยิบชีสขายกล้วย ขายกล้วย <laughs> ขายกล้วยฮะขายกล้วยแล้วก็ขายพริกฮะซื้อชีสมาวางนี่แล้วก็ได้ชีสอีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้แล้วยังไงสิ อันนี้มีช่องว่างให้ผมบ้างไหม ช่องว่างให้กันบ้างไหม เอานี้วางไว้ข้างล่างครับ วางไว้ข้างล่างปั๊บวางชีสอีกอันหนึ่งฮะ วางชีส เอากล้วยวางตรงนี้ชีสวางตรงนี้ฮะ เห็นไหมได้ โอเคชีสอีกอันหนึ่งครับเสียดายมากครับไปกันต่อฮะ ตั้งแต่มีตากับข้าวมาเนี่ยตากับข้าว <laughs> ตาอาหาร ตาอาหารนี่มันเล่นง่ายมากหุ้ยฝ่ายตรงข้ามขี้แรงยังวะ252ครับ50ตีหุ้ย207เดี๋ยว <laughs> เหนือปลาร้ายังมีหนอนจริงๆฮะ <laughs> ไหนดูสิ damage มันแรงจังวะ อันนี้เขาคลีจากไหนเนี่ยหมาเขาคลี50หมาเขาคลี50ไอ้นี่200กว่าฮะ200กว่า คือเราฮิวได้ไม่สู้นะ เนี่ยเราฮิวแค่ทีละ10 10จากชี14เพราะว่าอะไร เพราะเราต้องใช้เวลานะฮะใช้เวลาในการสร้าง heat ขึ้นมากับ ให้ตัวเองอย่างนี้ดีกว่าสร้างชีสมาให้ตัวเองเพื่อเพิ่มความเร็วในการ regen ทุกสิ่งทุกอย่างของเราเองนะฮะแล้วทีนี้ไอ้นี่มันฟาดมาครั้งแรกมัน damage เท่าไหร่เนี่ย ปึ๊บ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  อันนี้โอ้โหหมากัด24หมาเอ้ย28หมากัดที28อันนี้ Forging Hammer ฮะ ตีปุ๊บดูมันคริดอกแรก บ้านไหนเขาทำกันครับ พ่อคุณบ้านไหนเขาทำกัน คริดอกแรก158และคริครั้งที่2อ่ะ นี่ผมเปิดมาตาเลยนะเปิดมาตาปุ๊บเขาฟันไม่ฟันอ่ะ เขาไม่ฟัน คริที่2 200กว่า258ไหนคริดอกที่3อ่ะ44 58คริดอกที่3 200กว่าซึ่ง เวอร์มาก damage เวอร์วางมากครับ แล้วก็มีเจาะเกราะด้วยนะ Perfect Sapphire ฮะมีเจาะเกราะผมด้วย คือเกราะก็ไร้ความหมายสายนี้คือโหดจัด โหดจริง โอเคครับ บอกตามตรงว่าวันนี้ผมทำ2คลิปไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเทปนี้ไม่ใช่เทปแรกนะ ผมนั่งเล่นเนี่ยประมาณ10เทปแล้วดูดาวผมเอ้ยดู <laughs> แรงผมสิเพราะว่ามันเล่นยากจริงๆนะสำหรับริปเปอร์ ไม่รู้ว่าผมเล่นยากหรือว่าผมเล่นอ่อนผมเล่นยากหรือผมเล่นอ่อน <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ